กราบนมัสการหลวงพ่อกวยชุตินธโรและขอสวัสดีพี่ๆศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นทางเราก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกับคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ได้แอดไลน์แล้วก็ทักถามกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับการแบ่งบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยตอบแล้วก็รับแอดพี่ๆที่แอดมาทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณพี่ๆที่หลังจากที่ดูคลิปแล้วนะคะ ก็มีคำ ติชมแล้วก็แนะนำมานะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องเสียงว่าเสียง เราเบานะคะ ตอนนี้ก็ปรับปรุงแล้วพูดให้ดังขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ามีอะไรที่ ผิดพลาดไปนะคะ ก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะทางเราก็มีเหรียญของหลวงพ่อนะคะ มาแบ่งให้พี่ๆได้ไปบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองหรือคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ เหรียญแรกนะคะเป็นเหรียญกลมนะคะ ขนาดขึ้นคอ มีอยู่2เนื้อนะคะ เนื้อแรกเป็นเนื้อทองฝาบาทค่ะ นี่นะคะ เหรียญกลม ที่ระลึกบูรณปฏิสังขรณ์นะคะ วัดหนองอีดุกเมื่อปี59ค่ะ น้ำหนักใช้ได้เลย สีสวยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ ออกเมื่อปี59นะคะ อีกเนื้อหนึ่งก็เป็น เนื้อทองแดงผิวไฟค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ สำหรับเหรียญกลมนี้นะคะ เราก็แบ่งให้พี่ๆไปบูชากัน ที่300 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังตามหาอยู่ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ อีกเหรียญหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญโล่นะคะ เป็นอีกเหรียญที่กำลังตามหากันเลยตอนนี้ เนื้อทองฝาบาทค่ะ ขนาดขึ้นคอนะคะ สวย ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี เป็นรุ่นยกช่อฟ้าอุโบสถนะคะ เมื่อปี 56 นะคะ ที่วัดหนองตาแก้ว เข้ามาเมื่อวาน 10 เหรียญนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่เหรียญแล้ว พี่ๆท่านใดที่อยากได้ไปเก็บไปบูชานะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ เราก็แบ่งให้บูชากันในราคา 390 บาทค่ะ สำหรับเหรียญสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยนั่งพานนะคะ มีอยู่2เนื้อนะคะ อันนี้เป็น เนื้อรมดำนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ขนาดขึ้นคอนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างกุฏิเมื่อปี 61 นะคะ นั่งพานสวยงาม ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหนุมานหักศรนะคะ มีชื่อวัด นี่นะคะ วัดหนองอีดุค่ะ เมื่อปี 61มี2เนื้อนะคะ อันนี้เป็น เนื้อทองฝาบาท สีเหลืองสวยเลย ด้านหลัง หนุมานหักศรนะคะ เราก็แบ่งให้พี่ๆไปบูชากันที่ 350 บาทนะคะ ทุกรายการนะคะ ราคาที่แจ้งไปนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ เหรียญกลมนะคะ 300 บาท เหรียญโล่นะคะ 390 บาท นั่งพานนะคะ 350 บาท จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะนำไปเก็บไปบูชาหรือเอาไปแจกลูกแจกหลานนะคะ ก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะที่ LINE 0615154346 เดี๋ยวจะทิ้ง LINE แอดไว้ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ